รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านต้นตาลนะคะ ก็เกิดจากแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ในการกลับมาใช้ศาสตร์พระราชา ซึ่งมันไม่ใช่คำพูดแค่แท้ๆว่าพออยู่พอกินหรือพอเพียงนะคะ แต่เมื่อเรานำกลับมาใช้เนี่ยมันใช้ได้จริง การปลูกกล้วย การปลูกกระเจี๊ยบ การปลูกบัวหลวง เป็นพืชผสมผสานค่ะ เรามีปฏิทินการเพาะปลูก แล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์ของชุมชนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาเนี่ย สามารถตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่นใจค่ะ สร้างงานสร้างรายได้ ความสำเร็จครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว แต่มันเกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในตำบลค่ะ ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเกิดนะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์เกษตรในชุมชนเราค่ะ
ของดีบ้านฉันวันนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูผลผลิตที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านต้นตาล ที่นำไปแปรรูปโดยวิสาหกิจชุมชนชื่นใจค่ะ พามาพูดคุยกับพี่ดิวคนสวย ผู้นำกลุ่มที่มีแนวคิดตั้งใจอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำด้วยการปลูกพืชผักปลอดภัยแบบผสมผสาน แปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์และส่งจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคแบบได้มาตรฐาน นับว่าเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องในชุมชนบ้านต้นตาลแห่งนี้ค่ะ
มันอ่อน อ๋อต้องเอายอดอวบๆหน่อย
คุณผู้ชมคะมานั่งกันอยู่กลางทุ่งนาตรงนี้นะคะลมเย็นมากเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับพี่ดิวค่ะสาวสวยนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนชื่นใจบ้านต้นตาลที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ดิว
สวัสดีค่ะน้องพัด
ค่ะโหลมเย็นมากเลยนะคะตรงนี้
เย็นสบายเนาะ <laughs>
ค่ะใช่ คุณผู้ชมพี่ดิวนี่นอกจากจะสวยแล้วก็ยังเป็นสาวนักสู้ด้วยนะคะที่บอกว่าเป็นนักสู้เนี่ยเพราะว่าผ่านมาทุกวิกฤตนะคะทั้งโควิดทั้งน้ำท่วมแต่ก็ยังคงสู้อยู่
โอ้ โห ค่ะ
จากเดิมเนี่ยพี่ดิวเป็น marketing นะเป็นสาวเมืองกรุงเลยแหละอยู่กรุง่เทพมาโหหลายสิบปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ ประมาณเกือบ20 ปีค่ะ
เกือบ 20 ปีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะที่ทำให้พี่ดิวเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน
20 ปีได้ ค่ะ ค่ะ ก็ชุมชนของเราน่ะเป็นมันไม่มีเขาเรียกว่าพื้นฐานของชุมชนเราอะมันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวพอมีผู้นำชุมชนเรามาสร้างแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวก็คือสร้างสุ่มปลายักษ์
ค่ะ ค่ะ
สร้างวิถีชุมชนเรื่องการท่องเที่ยววันนั้นพี่ก็ได้กลับมาดูบ้านเกิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราอยากกลับมาทำอีกมากมายอยากกลับมาอยู่กับพ่อแม่ด้วย
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเออเราอยู่ กรุงเทพมานานแล้ว20ปีแล้วทำงานเต็มที่กันอิ่มตัวแล้ว
ค่ะ
วันหนึ่งเราก็อยากนำความรู้แล้วก็อยากมาทำตามความฝันอยากมีสวนสมุนไพรอยากทำแบบ
ค่ะ
แปรรูปเล็กๆน้อยๆอยู่กับพ่อกับแม่แบบบ้านเกิดเราก็ได้กลับมาค่ะกลับมานอกจากมาทำธุรกิจลอดช่องค่ะแปรรูปลอดช่องสมุนไพรแล้วก็ทำมาเจอวิกฤตโควิดค่ะแต่แรกขายดีมากเลยค่ะเมื่อ3ปีที่แล้วขายดีมากเปิดสาขาเกือบ30สาขาตอนนั้นขายดีมากๆค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ โห ค่ะ
ก็สร้างเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวบ้านก็มีรายได้จากการหั่นลอดช่องจากการแปรรูปเนี่ยแหละค่ะแต่อย่างนั้นนะคะ ก็ฟ้าประทานอุปสรรคให้ <laughs> โควิดมา
<laughs> ค่ะโอ้โฮแล้วทำไงอะคะ
โควิดมาตลาดน้ำหรือสาขาที่เราไปเปิดเนี่ยปิดเกลี้ยงเลยค่ะ30สาขาปิดเกลี้ยงแม้แต่สาขาที่พี่ดิวขายที่ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มยักษ์ก็ปิดเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พายุมาพัดสุ่มปลายักษ์ล้ม
อืม โอ้โฮ
น้ำท่วม3เมตร
ค่ะ
ท่วมแบบตลาดพังหมดเลย
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยคิดแล้วว่าเอ้ยเราต้องมาเดินตามความฝันให้ได้เราก็เลยมาทำ โคกหนองนา
ค่ะ
นะคะตั้งเป็นโคกหนองนาบ้านต้นตาลนะคะ เราก็มาปลูกพืชที่คิดว่าจะทำยังไงให้เราอยู่ได้แล้วก็แปรรูปได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็อยากปลูกอะไรปลูกหมดเลยค่ะมะม่วง
อืม
ส้มโอเอยผักอะโวคาโดปลูกหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้หลากหลายมาก
หลากหลายมากโกโก้ปลูกหมดเลยค่ะแต่ลืมนึกถึงความเป็นธรรมชาติของชุมชนเราท้องถิ่นเรามันเป็นแหล่งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นทุ่งรับน้ำประกาศมาแล้วเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
น้ำจะท่วมทุกปีแล้วท่วมเยอะด้วย
อืม
ก็ตอนปีแรกก็ลงทุนปลูกหมดเลยค่ะเกือบ 3-4 ไร่กับคุณพ่อก็ปรากฏว่าน้ำท่วม3เมตรค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ จากชีวิต slow life เป็นยังไงคะ
ใช่ ค่ะก็ set zero ค่ะต้นไม้ที่ปลูกนับพันๆต้นหายหมดเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
อย่างที่น้องพัดนั่งอยู่เนี่ยน้ำท่วมเลยตรงนี้เลยค่ะต้องพายเรือมาจากบ้านมาที่นี่แล้วก็มาเห็นสภาพว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยตายเกลี้ยงเลย1ปีที่ผ่านมายังไม่ได้เก็บผลเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็ท้อค่ะยอมรับว่าท้อมีแอบร้องไห้บ้าง
ค่ะ อืม
แต่ก็โชคดีค่ะที่ครอบครัวอบอุ่นมีแม่ที่เข้าใจมีพ่อที่สู้เป็นนักสู้ที่ไม่ถอยพ่อบอกเฮ้ยมันท่วมแล้วก็ปลูกใหม่ได้ตอนนั้นก็เลยฮึดสู้ขึ้นมาพอน้ำลงปุ๊บกับพ่อก็พายเรือมาปลูกอะไรที่เป็นสันดอนอะไรที่เป็นโคกที่พ้นจากน้ำเราก็ทยอยปลูกค่ะเริ่มจากปลูกกล้วยก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ปลูกกล้วยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเอากล้วยไปทำอะไรกล้วยหวีหนึ่งบ้านนอกเนาะ5 บาท10 บาท15 บาทนี่สูงสุดแล้วหวีใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
ปลูกกล้วย8 เดือนถึงจะได้เก็บผลเอาทำไงดีกว่าเราจะได้เก็บผลเราก็ปลูกไปก่อนนะคะพอปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็คิดว่าเฮ้ยพืชที่เราปลูกแล้วน้ำท่วมตายเราคงต้องมีบทเรียน
อืม
เราก็จะไม่ปลูกพืชที่น้ำท่วมตายแล้วเราก็คัดพันธุ์เราก็เริ่มเรียนรู้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
บางต้นบางต้นพอมีรอดเล็กๆน้อยๆอย่างต้นมะฟิดมะดันมะกรอก ลูกต้นว่าเนี่ยมะขามเทศน้ำท่วมไม่ตาย
อืม
เราก็คัดพันธุ์มาเลยมาลงแล้วก็นี่ต้นท่วมไม่ตายละมุด
ค่ะ
ชมพู่มะเหมี่ยวชมพู่น้ำท่วมไม่ตาย
ค่ะ
ต้นกล้วยนี่ถ้าเกิดต้นแข็งแรงแล้วเขาก็จะไม่ตายจะอยู่ได้ และที่สำคัญคือบัวหลวงค่ะ
อ๋อ ค่ะ
บัวหลวงนี่คือเป็นพืชน้ำแล้วก็เป็นพืชประจำถิ่นของเราซึ่งน้ำท่วมก็ไม่ตายเหมือนกัน
อืม
เราก็เริ่มปลูกค่ะแบ่งสรรพื้นที่มีบ่อน้ำพักน้ำมีแปลงที่ปลูกบัวหลวงมีโซนที่ขุดไปทั้งหมด9โคกก็คือเป็นแรงบันดาลใจคือในหลวงรัชกาลที่9ขุดโคก9โคกแล้วก็มีคลองไส้ไก่ล้อมรอบก็เริ่มปลูกกล้วย
ค่ะ ค่ะ
ปลูกพืชปลูกต้นไม้สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินกินหัวและในน้ำตามหลักในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็เขาเรียกว่าปลูกพืชผสมผสานสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกฤดูกาลมีรายได้ได้ก็เริ่มทยอยปลูกเนี่ยหลังจากน้ำท่วมมาปีฝ่าเราก็ได้ปลูกแล้วก็ได้เก็บผลอย่างที่น้องพัดเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ค่ะตามหลักมาเลย ค่ะ ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้อาจจะแบบว่าเออมีอาจจะยังไม่ได้สวยเท่า
ใช่ ใช่
ที่ควรเพราะว่า
ค่ะน้ำท่วม
น้ำเพิ่งลดนะคะเนี่ยน้ำเพิ่งลดไปเลยนะแต่ว่ากลับมาโอ้โฮได้ขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นการแบบว่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะอย่างที่บอกว่าพืชแต่ละอย่างที่สามารถปลูกได้กับน้ำไม่ว่าจะเป็นกล้วยเอยไม่ว่าจะเป็นบัวหลวงเอย
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ได้แค่ปลูกแล้วขายผลสดอย่างเดียวที่นี่มีการแปรรูปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะมีแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะพี่ดิว
ค่ะแปรรูปของเราก็เริ่มจากกล้วยก่อนนะคะ
ค่ะ
กล้วยเนี่ย8-9 เดือนเขาถึงเพิ่งจะออกพอออกมาปุ๊บเกษตรกรที่เขาขายเนี่ยแถวๆบ้านพี่ก็ปลูกกล้วยกันปลูกไว้ทานแล้วเหลือก็คือขาย
ค่ะ
อย่างเงี้ยหวีละ10 บาท15 บาทน้องพัดว่า
อืม
<chuckles>
ก็อยู่ยากอยู่นะ <laughs> ตั้ง8 เดือนนะรอมาค่ะ
มันราคา ก็อยู่ยากอยู่เนาะ 8-9 ใช่ค่ะ แล้วต้นหนึ่งเนี่ยพอมาตัดกล้วยที่เราไปตัดเมื่อกี้เนี่ยตัดแต่เขาก็จะล้มไปเลยก็ต้องรอเขาแตกใหม่ออกใหม่ซึ่งเราก็คิดแล้วมันถูกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าจะแปรรูปมันก็กลายออกมาเป็น
ค่ะ
banana sticky
อืมแบบนี
banana stick ค่ะ
้ ค่ะ
ก็ เอามาหั่นเอากล้วยที่ตัดเนี่ยเลือกแก่สุดพันธุ์มะลิอ่องเป็นพันธุ์ที่กินดีรสชาติไม่ฝาดและไม่มีเม็ด
ค่ะ อา ค่ะ
เอาไปบ่มประมาณ 3-4 วัน
ค่ะ
บ่มเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คัดเอาที่มันสุกเขาเรียกสุก 100% ไม่มีรอยเขียว ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีสีเขียวแซมบางส่วนอย่างเงี้ยถ้ามีสีเขียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไม่ได้ต้องรอให้เขาเหลืองอร่ามทั้งอันแต่งอมก็ไม่ได้นะคะเสร็จแล้วก็อยาก
ค่ะอย่างงี้ ไม่ได้อืม ค่ะ
เอามาบ่มเสร็จแล้วพอได้ที่เราก็เอาไปหั่นเป็น4ส่วน
ค่ะ
ค่ะหั่น4ส่วนแล้วเราก็ล้างน้ำเกลือ
อืม
นะคะพอล้างน้ำเกลือเสร็จเราก็ใส่ตะแกรงสแตนเลสเข้าไปลงอบพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาด
ค่ะ อาอ๋อแล้วตัวเจ้าโรงอบพลังงานสะอาดตัวเนี้ยค่ะพี่ดิวเราได้รับการสนับสนุนมาจากไหนหรือว่าทำเอง
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้ องขอขอบคุณกรมพลังงานแล้วก็พัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็สนับสนุนโรงอบโซลาร์เซลล์มาให้เราซึ่งเราสามารถนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าให้กับสมุนไพรชาดอกบัวหลวงก็ดีหรือกล้วยหนึบ
ค่ะ อา
banana stick ตัวนี้ก็คือสามารถเนี่ยได้ประโยชน์ดีมากเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือต้องผ่านกระบวนการอบ
ใช
ที่ห้อ่งอบพลังงานสะอาดแทบจะทุกผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีฝุ่นด้วยนะไม่มีฝุ่นไม่มีแมลงค่ะสะอาดปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำก็คือการปลูก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่การแปรรูปก็ ปลอดสารค่ะถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าปลอดสารระดับหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าอย่างแปลงบัวหลวงตรงนี้ก็ได้มาตรฐาน GMP เรียบร้อยแล้ว
อืม
ปลอดสารเคมีตกค้างค่ะ
ค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยที่นี่ก็คือใส่ใจกันมากใช่ไหมคะตั้งแต่อะไรนะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหมคะอันนี้ให้พี่ดิวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เรื่องแต่คัดสายพันธุ์กล้วยต้องเป็นกล้วยที่ พันธุ์มะลิอ่องหรือพันธุ์กาบขาวซึ่งจะไม่มีรสฝาดแล้วก็ มีลูกผลที่ยาวแล้วก็เนื้ออร่อยนิ่มค่ะก็เลือกพันธุ์มาปลูกเสร็จแล้วปุ๊บก็
ค่ะ
ตอนเก็บก็ต้องที่แก่จัดไม่มีเหลี่ยมแล้วก็มีนวลขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไปบ่มให้เขาสุกเสร็จแล้วมาทำเนี่ยเราก็ล้างน้ำเกลือให้สะอาดแล้วใส่ตู้อบพลังงานเพราะนั้นพอออกมาปุ๊บเราก็ต้องมาตกแต่งอีกชิ้นไหนไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีตัดแต่งแล้วคัดสรรแล้วก็บรรจุใส่กล่องเลยนะคะแล้วก็มีแบบโรยงาด้วยนี่คือเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกนะคะคืองาเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะอย่างที่เรารู้ทุกคนก็จะชอบทานเนาะ
อืม ค่ะ อ๋อนี่ ค่ะ ค่ะ
ก็เอางาดำงาขาวเนี่ยเอาไปคั่ว ให้หอมเลยค่ะแล้วก็มาโรยแล้วก็ใส่ตู้อบพลังงานโซลาร์เซลล์ แล้วก็เอามาแพ็คขายค่ะตอนนี้ก็เรียกว่าธุรกิจเริ่มไปได้แล้วในเรื่องของกล้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเรากล้วยอย่างเดียวไม่พอเรายังปลูกกระเจี๊ยบ
อามีกระเจี๊ยบด้วย
กระเจี๊ยบนี่เป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก
ค่ะ
ก็คือใช้เมล็ดกระเจี๊ยบเนี่ยโรยไปเลยค่ะช่วงก่อนหน้าฝนหน่อยนะพี่โรยตรงช่วงเดือนมิถุนามั้งพอโรยไปเสร็จปุ๊บกรกฎาฝนตกพี่ไม่ต้องรดน้ำเลยมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วมันจะมาออกดอกออกตัวกระเจี๊ยบอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม
เราก็เอามาทำกระเจี๊ยบสมูทตี้เอามาทำแยมกระเจี๊ยบได้ทำไวน์กระเจี๊ยบก็ได้นะคะหรือว่าจะขายดอกสดเนี่ยโลละ35
อืม ค่ะ
3 โล 100
โอ้
แพงกว่าอะไรคะแพงกว่ามะม่วงแพงกว่าบางอ่ย่างที่มาเนาะเนี่ยแหละแค่เรามาแปรรูป
ใช ค่ะ แถมปลูกง่ายด้วยไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เท่ากับว่าปฏิทินในการเพาะปลูกเราก็จะมีกระเจี๊ยบและออกปีละ2ครั้งช่วงเมษากับตุลาเงี้ย
ค่ะ อืม
กล้วยทั้งปีเนาะดอกบัวหลวงเนี่ยจะปลูกได้เกือบทั้งปียกเว้นช่วงฤดูหนาวประมาณ3เดือนดอกบัวหลวงที่เก็บเนี่ยเราก็มาแปรรูปเป็นไซรัปเกสรบัวหลวงชาเกสรบัวหลวงแล้วก็น้ำเกสรบัวหลวงอันนี้ก็จำหน่ายได้เพิ่มมูลค่าใช่
อืม ค่ะ อ๋อคือตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเลย
ก็พยายามสร้างพื้นที่ไม่ถึง4ไร่ก็
ค่ะ
ยังสามารถสร้างมูลค่าได้อีกเยอะถ้าเรารู้จักที่จะนำมาปรับใช้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงร.9พ่อหลวงของเรามาใช้เราต้องอยู่กับธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมให้เราได้หรือชนะธรรมชาติให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เริ่มจากการคัดสรรสายพันธุ์ที่อยู่กับน้ำให้ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างคุณค่าแล้วก็คืนกลับไปสู่ธรรมชาติให้ได้อย่างเปลือกกล้วยปอกแล้วนี่ไม่ทิ้งนะคะดีมากค่ะเราก็ไปใส่พวก
อืม ค่ะ
พริกมะเขือโอ้โหมันจะงามมากไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเอาไปใส่เป็นปุ๋ยแทน อืม
แล้วที่นี่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยใช้น้ำส้มฟอร์มไม้ฉีด
ไม่ต้องเหลือทิ้งเลย ค่ะ ค่ะ
ปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้
อ๋อทีนี้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราได้ยินบ่อยมากเลย
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะในส่วนตัวของพี่ดิวเองเนี่ยคำว่าพอเพียงของพี่ดิวเนี่ยคืออะไร
คำว่าพอแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะมีธุรกิจมากมายมีที่ดินเยอะมากแต่ก็ยังไม่รู้สึกพอ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับคำว่าพอของพี่ดิวนี่แค่พอกินเลี้ยงดูพ่อแม่ตัวเองได้แล้วก็เพื่อนบ้านชุมชนของเรามีความพอด้วยก็คือ
อืม ค่ะ
พออยู่พอกินแล้วก็ต้องแบ่งปันในความรู้สึกของพี่
ค่ะ
ค่ะอาจจะไม่นับเป็นตัวเลขในบัญชีมากแต่แค่พออยู่พอกินแบ่งปันแล้วไม่มีหนี้สินสำหรับพี่ดิวคิดว่าพอแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วชีวิตหลังจากที่โอ้เราอยู่ในเมืองเนาะพี่ดิวอยู่กรุงเทพโอ้โฮมันแบบศรีวิไลเหลือเกินพอเราได้กลับมาอยู่ในบ้านที่แบบโอ้โฮทุ่งนามันมีแต่สีเขียวมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเราเปลี่ยนไหมคะเราแบบวิถีชีวิตเรามันเป็นยังไง
อืม <chuckles> ใช่ เปลี่ยนนะเราไปเรียนในกรุงเทพเนาะเรียนต่อปริญญาตรีต่ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทีแรกเราก็ศรีวิไลเราเคยอยู่เป็นเด็กบ้านนอกก็สุดศรีวิไลเราเสพความศรีวิไลแล้วก็เหมือนหนูถีบจักรอะเช้าขึ้นมาตื่นขับรถไปทำงานรถติดเป็นชั่วโมงๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มาทำงานออกจากห้องประชุมกลับบ้านนอนกินข้าวกล่อง คือชีวิตมีวนอยู่แค่นั้นน่ะเป็น20ปีจนวันหนึ่งเราทุกๆเดือนเราจะกลับมาบ้านทุกๆตอนที่เรากลับมาบ้านได้มากินข้าวกับพ่อแม่ได้มากินปลาทอดแกงส้มสายบัวเรารู้สึกเฮ้ยทำไมเราต้องไปกินอาหารแบบสำเร็จรูปแล้วก็ชีวิตแบบรีบๆแบบนั้น
ค่ะ
ทั้งๆที่เราก็มีทางเลือกมีบ้านให้อยู่มีพ่อมีแม่อยู่นี่แล้วนั่นแหละกลับมา
อืม
มุมมองก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
อยู่ที่คนที่ว่าจะเลือกอะไร
ค่ะ
พี่ดิวก็เลือกที่ว่าอากาศบริสุทธิ์เหมือนที่นั่งอยู่ อาหารที่ปลอดสารที่ทำเองมันก็เลยนี่แหละ ความแตกต่าง
ค่ะ
ชีวิตมันก็จะดีในเรื่องของคุณภาพชีวิตการกินการอยู่
อืม
แต่ในเรื่องของตัวเลขในบัญชีเมื่อก่อนเคยทำงานเงินเดือนก็หลายหมื่นอยู่เนาะ
ค่ะ
ตัวเลขตรงนั้นอาจจะยังไม่มีแต่เราก็สามารถทำต่อขึ้นได้ในสิ่งอื่นมาทดแทน
ค่ะ
มันอยู่ที่เราจะเอาความสุขเป็นที่ตั้งหรือเอาตัวเงินเป็นที่ตั้งอันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สำหรับพี่ดิวก็เลือก
อืม
ความสุขมาก่อนแล้วก็เงินตามมาเนาะเงินก็สำคัญค่ะเพราะเราต้องใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องลงทุนก็ต้องใช้เงินเนาะค่ะแล้วในการมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนชื่นใจตรงเนี้ยค่ะตอนนี้เรามีสมาชิกในกลุ่มเรากี่คนแล้วคะ
ใช่ใช่ ค่ะ 10ท่านด้วยกันค่ะ
10 คนด้วยกันนะคะแล้วเรามีการได้ถ่ายทอดองค์ความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกันบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆป้าๆยายๆแต่ละคนเนี่ยมีภูมิปัญญาเขาทำขนมเก่งอย่างเงี้ย ในกลุ่มเราไม่ได้ทำแค่พวกนี้อย่างเดียวนะมีหมี่กรอบแม่อนงเนี่ยเขาทำหมี่กรอบอร่อยมากเนี่ยตอนหลังนี้เราก็มาขึ้น
ค่ะ อ๋อ
OTOP ติดฉลากขายได้อีก
ค่ะ เป็นของฝากเมืองเหน่อไปแล้วด้วยอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีผักบุ้งพี่นาเนี่ยเป็นผักบุ้งริมคลองที่ปลอดสารเคมีซึ่งคลองสองพี่น้องเนี่ยน้ำยังสะอาดอยู่
ค่ะ
พี่นาก็จะเก็บผักบุ้งผักกระเฉดปลูกริมคลองนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นสินค้าที่ขายกับนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาได้
อืม ค่ะ
นอกจากการแปรรูปตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องการท่องเที่ยววิถีชุมชนด้วยซึ่งมาเรียนรู้การเก็บกล้วยการแปรรูปการเก็บบัวการเก็บผักบุ้งก็เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ได้อุดหนุนฝีมือชาวบ้านไปด้วย
อื ม ค่ะ ค่ะโอ้โฮอันนั้นดีมากเลยนะคะเหมือนได้มาเห็นวิถีชีวิตเนาะ
นี่นะคะ เนี่ยคือ ใช่ๆแล้วก็
ค่ะ
กลุ่มเครือข่ายของเรา10ท่านเนี่ยแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นคนที่เคยทำงานโรงงานมาก่อนเป็นสาวโรงงาน
อืม ค่ะ
พอสุดท้ายกลับมาก็อย่างที่บอกอะไม่ได้มีเงินอะไรมากมายในเงินเก็บสุดท้ายก็กลับบ้านเกิด
ค่ะ
พี่ดิวก็เลยคิดว่าการมารวมกลุ่มกันแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็มาช่วยกันทำเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นชุมชนที่อบอุ่น <chuckles> เป็นกลุ่มที่ชื่นเขาเรียกว่ากลุ่มชื่นใจที่อบอุ่น <chuckles>
อื ม ค่ะเออเป็นที่มานะคะ
ค่ะใช่
พอจะพูดคำว่าวิสาหกิจชุมชนชื่นใจแล้วมันก็รู้สึกแบบ
ชื่นใจ
ชื่นใจจริงๆนะยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแปรรูปกันนะว่าที่นี่เนี่ยแปรรูปวันนี้ซึ่งมีสาธิตด้วยใช่ไหมคะนั่นก็คือในตัวของกล้วยหนึบตัวนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ตอนที่ปีปลูกตอนน้ำท่วมหมดแล้วแห้งอ่ะปลูกแค่ต้นเดียว
จ้ะ
ที่เหลือมันก็จะขึ้นมาเองเนี่ยพอเราโค่นต้นแม่ออกเอากล้วยต้นแม่ออกข้างๆก็ออกแล้วอันนี้เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 เดือนเขาก็ออกอีกแล้ว เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ <chuckles>
ไหนสุกแล้ว
โอ้สุกคาต้นเลย
งั้นไปเอาสุกเลยพ่องั้นเอาสุกเลย
สุกคาต้นเลย
นกกินเปล่าไม่รู้
อันนี้มะลิอ่องเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
<chuckles>
อ้าวว่าง
โอ้ เบาๆ ไม่เคยนั่งซาเล้งอ่ะนั่งเคยนั่งไหมคะ
ที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านต้นตาล นอกจากจะมีลมเย็นๆให้เราได้ชื่นใจแล้ว การได้มาเห็นพี่ๆเขารวมกลุ่มกันทำงาน ก็นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นใจค่ะ วันนี้มาดูพี่ๆเขาแปรรูปของดีบ้านต้นตาล จากกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกันค่ะ เริ่มจากการเลือกกล้วยที่ผ่านการบ่มจนสุกได้ที่ จนมีสีเหลืองทองอร่ามทั้งหวี จากนั้นนำมาปลอกเปลือก แล้วหั่นเป็น4ส่วนค่ะนำไปล้างด้วยน้ำเกลือ เสร็จแล้วนำมาวางเรียงบนตะแกรงสแตนเลส ขั้นตอนสุดท้ายนำไปเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยหนึบที่มีความหนึบความนุ่ม เคี้ยวมันไม่ติดฟัน ที่สำคัญได้ความหวานเบาๆ ด้วยรสชาติของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง 100% ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ไม่ได้มีดีแค่กล้วยหนึบเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีการนำเอาอัญชัน กระเจี๊ยบ เกสรบัวหลวง และสมุนไพรต่างๆ มาแปรรูปอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาดอกไม้เพื่อสุขภาพ น้ำเกสรบัว น้ำกระเจี๊ยบ น้ำสมุนไพรตามฤดูกาล และไซรัปเกสรบัวค่ะ อีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ก็คือวิถีชีวิตริมคลองสองพี่น้องค่ะหนึ่งอาชีพของคนในชุมชนนั่นก็คือการปลูกผักบุ้งขายค่ะ
อ๋อต้องเอายอดอวบๆหน่อยใช่ไหม
วันนี้พัดขอลงเรือมาช่วยป้านาเก็บผักบุ้งกันสดๆ นับว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ และที่สำคัญยังช่วยให้อิ่มท้องได้ทุกวันอีกด้วยค่ะ
ผักบุ้งนะคะ ฝีมือการตัดของน้องพัดแล้วก็พายเรือของป้านา
เก็บผักบุ้งกับป้านากันแล้วมาดูการเลี้ยงไก่ที่ฟาร์มขอไข่ในเล้ากันค่ะ ที่นี่เขาเน้นการเลี้ยงแบบให้ไก่มีอารมณ์ดี กินอาหารที่ดี เพื่อที่จะได้ไข่ไก่ที่มีคุณภาพสดใหม่จากฟาร์มทุกวันค่ะ
สำหรับสินค้าในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่นใจบ้านต้นตาลนะคะ พวกเราใส่ใจตั้งแต่ต้นน้ำปลูกกล้วย เลือกพันธุ์กล้วยนะคะ แล้วก็การเก็บค่ะ เพื่อความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาคำนึงถึงกลางน้ำเรื่องกระบวนการผลิต เราใส่ใจเรื่องความสะอาดความสดใหม่นะคะ ในการผลิตสมุนไพรชาดอกบัวหลวงหรือกล้วยหนึบก็ดีนะคะ เราก็จะใช้โดมพาโนรามาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะทำให้ปราศจากเรื่องฝุ่นเรื่องแมลงรบกวนนะคะสำหรับปลายน้ำนะคะ เราก็ได้มาตรฐานในการบรรจุภัณฑ์แล้วก็นำส่งให้ผู้บริโภคทาน ส่วนใหญ่จะทำตาม pre-order ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ ตามร้านของฝากต่างๆ ในตัวจังหวัดสุพรรณแล้วก็ใกล้เคียงกรุงเทพกับปริมณฑลค่ะ รวมถึงลูกค้าที่สั่งผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ เราก็ทำตาม pre-order ทำใหม่สดจัดส่งให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าที่สนใจค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรมธรรมชาติของเรานะคะ อุดหนุนได้ที่ Facebook ในเพจโคกหนองนาบ้านต้นตาลค่ะ TikTok โคกหนองนาบ้านต้นตาล ในเพจลอดช่องเช็คชื่นใจ หรือสามารถโทรสั่งได้เลย 0812980958 ค่ะ
การมีมุมมองชีวิตที่ดี พัดว่ามันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราด้วยนะคะ เช่นเดียวกับพี่ดิวค่ะ ที่เลือกใช้ความสุขเป็นสารตั้งต้นของชีวิต จนสามารถหลอมรวมผู้คนในชุมชนทุกช่วงวัย ให้มีมุมมองใหม่ ด้วยการเริ่มลงมือทำให้เห็น ว่าการปลูกพืชผักปลอดภัยแบบพอเพียง ก็สามารถเลี้ยงคนในครอบครัวได้ และที่สำคัญ พี่ดิวยังวางปฏิทินการปลูกเอาไว้ตลอดทั้งปีทำให้ชาวบ้านในชุมชนต้นตาลแห่งนี้ มีผลผลิตเอาไว้ให้แปรรูปได้ตลอดทั้งปี จนสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์แปรรูปของพี่ๆวิสาหกิจชุมชนชื่นใจบ้านต้นตาลแห่งนี้ ก็ติดต่อพี่ๆเขาเข้ามาได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปบุกถิ่นของดีบ้านฉันที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ